สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันเสาร์นะคะคลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนพฤษภาคมปี 2564 นะคะเรามาเริ่มที่การงานก่อนเลยนะคะนะการงานของคนในช่วงนี้ทุกสาขาอาชีพ จังหวะจะโคน โอกาสที่จะทำเงินทำทอง โอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มาแล้วค่ะ มาแล้วแต่อาจจะไม่เป็นอย่างที่ใจตั้งไว้ นะ แต่มันกลับทำได้ดี นะคะ นะ คือ ด้วยความที่คุณก็ชำนิชำนาญในการทำงานอยู่ ทำงานที่มีอยู่เดิมอยู่นะไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายไม่ว่าจะเป็นคนทำงานประจำนะคะมีความชำนาญในการทำงานตรงนี้อยู่แล้วแต่บังเอิญจริงๆกลับจำเป็นต้องไปทำอย่างหนึ่งอย่างที่ตัวเองไม่ได้ตั้งหลักตั้งตัวตั้งใจว่าจะทำแล้วก็จะทำมันได้ดี นะคะ นะแต่ระวังขัดแย้งกับญาติผู้ใหญ่ นะ ระวังด้วยหัวหน้างาน ระมัดระวังด้วยนะคะเจ้านายอะค่ะนะจะมีเรื่อง ทะเลาะขัดแย้งและความคิดเห็นที่ ไม่ลงตัวกันอยู่ นะคะ ก็ต้องระวังตรงนี้แหละ <laughs> สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีค่ะไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่อย่างใด นะคะ อาจจะมีโรค คิดมาก มีโรคเครียดนิดหน่อย กับงาน นะ กับญาติตัวเองด้วย นะคะเด็กๆที่บ้านก็เป็นเด็กดีน่ารัก นะคะ การเงินของคุณโอเคนะคะก็หมุนอยู่ผ่อนอะไรก็ผ่อนได้ นะคะไม่มีปัญหา นะ สามารถทำได้ คือก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วไหมคะก็ ไม่มีปัญหานะเดือนนี้นะไปรอดค่ะการเงินนะ ต่อไปเรามาดูเรื่องความรัก เอาคนโสดก่อน คนโสดในเดือนนี้มีเกณฑ์พบเจอคู่ นะคะ ลักษณะในการที่คุณจะเจอกันในครั้งนี้นี่ อาจจะเป็นข้าราชการนะคะ เพราะนั้นเวลา พบเจอกันพูดคุยกันก็ขอให้เป็นการ สบตากัน ด้วยนะพูดคุยอะไรก็สบตามองหน้าพยักหน้าตามนะคะไม่ใช่ ไปพูดคุยกับเธอและเขาแล้วก็มือก็ไปจับนั่นจับนี่ตาก็ไปดูนั่นดูนี่ไม่สนใจในคำพูดของเธอและเขาเลยอันนี้ไม่เอานะ ต้องให้ความสำคัญกับเธอและเขาเป็นพิเศษหน่อย นะ ส่วนท่านที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว มันมีเรื่องให้หงุดหงิดใจกัน นะมีเรื่องอยู่คุณนั่นแหละ นะ ก็ขอให้อยู่ห่างกันสักแป๊บหนึ่งอยู่ห่างนี่คือเนี่ยในบ้านนั่นแหละอยู่คนละมุม นะคะไพ่สองเหรียญขึ้นมาอย่างเงี้ยคือการ balance ชีวิตนั่นแหละ นะ balance ให้ได้อยู่ที่ตัวคุณละ นะครอบครัวอบอุ่นดีนะคะ นะลูกหลานที่บ้านก็น่ารัก นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอยู่ที่ตัวคุณนะคะว่าจะ มัวแต่ยุ่งกับงานมากจนเกินไปจนลืม ว่าคนที่รอบข้างเราเขามองเราเป็นยังไงอะนะงานยุ่งมากเลยค่ะ บีซี่ นะ <laughs> แค่นี้เองในเดือนนี้เองนะคะนะ แต่จังหวะงานคุณมาละ ไม่ว่าจะเป็นการก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ร้านค้าเติบใหญ่ นะ มาหมดละค่ะ แต่ก็มีเกณฑ์นะคะ มันมีเรื่องไม่ดีเข้ามาอยู่แล้วเป็นธรรมดาเนาะ เสียงอาจจะแหบๆไปนิดนึงนะคะเป็นหวัดนะคะคงจะพอฟังรู้เรื่องเนาะน่า สิ่งที่ต้อง เน้นและย้ำก็คือตัวคุณเองนะคะ กับญาติผู้ใหญ่และหัวหน้างาน ขัดแย้งกันรุนแรงนะบางจังหวะนะ ตัวคุณเองก็หงุดหงิดด้วยอะนะ เพราะนั้นตรงนี้ต้องระวัง ลงท้ายด้วยเนี่ยค่ะ คิงดาบด้วย ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดด้วย เป็นไปได้ไม่ต้องพูดเลยดีกว่า เนาะ <laughs> ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะก็ขอทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ